เรามาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ เราก็มาดู ร้านข้าวแกง10 บาทกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรทานบ้างนะครับ
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
พะแนงครับ
คนไม่ดูหน่อยแกงขี้เหล็กคนให้ดูหน่อย
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
แกงขี้เหล็กใส่ปลาย่าง
ไข่เจียว ผัดผัก
นะแกงขี้เหล็กนะหม้อเบอร์
นี่
ผัดขิงนะครับยำ
เริ่มเลยนะ หม้อเบอร์45หรือเบอร์50เบอร์45เนี่ย อันนี้ไข่พะโล้ตักให้ดูหน่อยตักให้ดูหน่อย
โชว์ไข่หน่อยโชว์ไข่หน่อย
ไข่พะโล้โชว์ไข่หน่อย
นี่
ไข่ลูกใหญ่นะไม่ได้ลูกเล็กนะ
ตักขึ้นมาแล้วนิ่งๆค้างไว้
ดูไข่ครับมีเบอร์อะไรครับพี่ยา
เบอร์ใหญ่สุด
เบอร์ 0
เบอร์ 0เบอร์0อ่ะเปิดเปิดเปิดนะคะเปิด
มีอะไรบ้างวันนี้มีประมาณ10 กว่าอย่าง
ไป อันนี้เราให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะพ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะเริ่ม
ค้างไว้ค้างไว้
ยังมาไม่ครบเลยไหมครับ
ล้างไว้ ไป
ค้างไว้
ต่อไป มาลายัดไส้แล้วนี่อะไร เทโพค่ะ เทโพยังมีอีกไหมข้างบนยังผัดอยู่นะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จมีไตปลาด้วย มีแกง
ยังไม่มา
แกงเหลือง แกงเหลืองแล้วแม่มีกี่อย่างข้างบน
กินข้าวเสร็จ
ไก่ทอดแม่ลงมาไก่ทอดอ่ะ
กินแบบรีบๆเลยพี่ยาไงร้านไก่ทอดรีบกินรีบ
ไก่ทอดก็มีนะวันนี้
ทำงาน
มีไก่ทอดด้วยนะ
ไก่ทอดเลย
ไก่ทอดคือถ้วยละ10 บาท
ไก่ทอดยา
จะไปชมร้านไหนร้านไหนร้านไหนพร้อมแล้วยกมือขึ้น ร้านไหนพร้อมแล้วยกมือขึ้น ร้านไหนจัดร้านยังไม่เสร็จไม่ต้องยกมือนะ
ร้านไก่ทอด ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ข้างล่างนะครับโซนล่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่พร้อมยัง
ยัง
ก๋วยเตี๋ยวไก่พร้อมยังต้มตำพร้อมยัง
บรรยากาศช่วง 7 โมงกว่าๆนะครับ7 โมงเช้า
เราก็เดี๋ยวไก่ยัง
ยังเอาไปข้างล่างยังไม่พร้อมข้างบนพร้อมแล้ว
นะครับ
ร้านไหนพร้อมร้านไหนพร้อม พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วร้านมะพร้าวพร้อมแล้ว ลูกค้าพร้อมยังลูกค้าพร้อมยัง พร้อมจะกลับแล้วกินกาแฟแล้วกินข้าวยังข้าวยัง
ไก่ย่าง
พร้อมกินไก่ย่างอ่ะพร้อมแล้วน้ำมะพร้าวปั่นพร้อมแล้ว
ทำไมคอมเมนต์ไม่เห็นแล้วว่า
ฮะ
ผมไม่เห็นคอมเมนต์
ไม่เห็นคอมเมนต์อีกแล้วเหรอเอามา ตะกี้โซนนี้พี่ยาถ่ายไปหมดแล้วโซนนี้มาโซนนี้มั่ง ปลาต้มพร้อมยัง
พี่ยาพวกผมยังไม่ถ่าย
ไม่ปลาต้มพร้อมยัง ปลาต้มยังไม่พร้อม ไปร้านปลาแดดเดียวพร้อมยัง
FC ยังไม่เห็นเลยนะผม
เฮ้ยปลาแดดเดียวพร้อมยัง
มาดูว่าช่วงเช้านี้ร้านค้าไหนพร้อมขายบ้างครับ
ตั้งแต่เป็นคนดูแลตลาดหน้าตานี่ไม่ค่อยดีเลย
ทำไม
ไม่รู้ดิ
ภารกิจเยอะขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ตั้งแต่เป็นคนดูแลตลาดหน้าตาเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ
ทำไมอ่ะพี่ออกทำไมไม่มีความสุข
ถูกทั้งวันนะเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้
นอนมาแล้วกี่ชั่วโมง ตอน5 ทุ่มตื่นกี่โมง
นอน5 ทุ่ม
ตี 5:30
พี่ยานี่รู้สึกสบายขึ้น ไม่ต้องดูแลตลาด เพราะพี่ยาไม่ได้ดูแลตลาดแล้วเดี๋ยวนี้แค่ไลฟ์สดให้
โยน
5 ทุ่มไปโทรมา
5 ทุ่มยังโทรหาพี่บอกอีกเหรอ
หัวเวลานอนหนูไม่รับเลยเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อปิดโทรศัพท์เลย
ไม่รับเลย
5 ทุ่ม 5 ทุ่มโทรมาทำไมโทรมาจองที่เหรอ
ไม่รับไม่รับ
เฮ้ยขอบคุณมึงนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะเพื่อน เอามาร้านลูกชิ้นพี่เอกก่อนเลย เอามาร้านพี่เอกร้านพี่เอก
พร้อมแล้วครับ
ร้านพี่เอกยังอยู่พร้อมยัง พร้อมแล้วร้านพี่เอกพร้อมแล้วมา ไปร้านนี้มาร้านข้าวต้มก็พร้อมแล้ว
กินพร้อมแล้วครับทุกคน
อะไรเนี่ยร้านนี้มาใหม่ ไม่ได้ถุงอะไร
วันนี้ร้านมาใหม่
หมูสดก็ยังอยู่นะครับถูกๆนะครับโลละ100 เนื้อแดง
นี่มา นี่มาวันแรกเลยนะมาใหม่ลูกค้าคนนี้มาใหม่นะ นี่ขนมอะไรเอ่ย ดูหน้าตาหน่อย ดูหน้าแม่ค้า
ผมซื้อกินก่อนเลยนี่ผม
พี่เอกซื้อ
ผมซื้อข้าวแล้วห่อ
พี่เอกชอบพี่เอกชอบ
อันเท่าไหร่ครับ
ขอ7 บาท
โอ้ยมี7 บาทเลย เราไม่ต้องให้ถูกนะผมจะกินเลยครับ
นี่นาทีมันต้องกดค้างไว้ตลอดเลยเหรอ
มาหวานต่อ
พูดตลอด
รวมใส่ไส้
เอาเสียงมานิด
7 บาทถูกนะ
เฮ้ย7 บาทพี่เอกชิมดิ พี่เอกชิมดูอร่อยไหมลอง
10 บาทก็ขายได้
ลองกินดูก่อน <laughs> เอาไม่ให้เขาเห็นเลย เฮ้ยคำเดียวหมดเลยเหรอ คำเดียวหมดเลยเหรอ คำเดียวหมดเลยเหรอเป็นไง เป็นไงอร่อยไหม ฮะพี่เอกทำไมไม่พูด
โอ้ยอะไรติดปากอ่ะ
พูดด้วยก็ยิงพูดด้วยก็ยิง
อะไรติดปากด้วยอ่ะ
พี่เอกพูดแล้วยังจะยิงอีกไม่พูดด้วยดูดิเนี่ยเออยิงยิงเอายิงยิงไม่พูด <laughs> พูดด้วยแล้วยิงเอาไม่พูดไม่พูดถามว่าอร่อยไหม
อร่อยนะ
ฮะ
ข้างในมันเหนียวเหนียวครับมันคืออะไร
มะพร้าวอ่อน
แม่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่ผมเคยกิน นะเอาเคี้ยวก่อนติดอ่อน ทำใหญ่มาก
คำใหญ่มากเคี้ยว เคี้ยวหมด
คือของเขาเนี่ย เหมือนกับมีอะไรหุ้มอีกทีครับพี่ยา
นะ
เหมือนกับห่ออีกทีนึง
อ๋อมันไม่เหมือนที่อื่นยังไง มันไม่เหมือนที่อื่น
มันมีอะไรนะห่อ
อ๋อ
ปั้นแป้งห่อก่อนอีกทีครับ
อ๋อคือปั้นแป้งห่อก่อนแล้วค่อยเอา กะทิโรยแล้วไปนึ่ง
ใช่ครับเวลากัดมันต้องเคี้ยวตรงแป้งอีกรอบหนึ่ง
มาลองกันนะร้านเนี้ยมาใหม่น้องใหม่นะเฮ้ยร้านนี้ยังตั้งร้านไม่เสร็จ ร้านนี้ตั้งร้านไม่เสร็จร้านหมูสดเสร็จแล้วยัง
ร้านนี้
พูดเลยร้านตัวเอง
ร้านนี้เหมือนเดิมค่ะใครมาโลละ100จัดไปเลยค่ะ
โลละ100ทุกวันบ้านเนี้ย
จ้า
หมูสดหมูใหม่ นี่นะสดใหม่นะร้านเนี้ยโลละ100มากันเลย เฮ้ย
สองชั้นมีนะคะสองชั้นมี120
คนแซวพี่เอก
แต่ว่าอะไรครับ
แซวว่าเฮ้ยมันดีนะมันถูกนะมีคนแซว มีคนพูดเหมือนพี่ยา
ก็มันถูกครับเพราะว่าอย่างบ้านผมก็ห่อ10 บาทแล้ว7 บาท
เฮ้ยมันดีนะเฮ้ยมันถูกนะมีคนพูดแทนเราแล้วโอเคขอบคุณมาก อันนี้สามชั้น
170ค่ะ
ฉันน่ะ
220ค่ะ สามกิโล
อันนี้120
ทำโปรตลอด
120 120
สวยค่ะ
คอมเมนต์ขออนุญาตคอมเมนต์เข้ามาหน่อยดิ
คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย
ผมดีผม
สวัสดีตอนเช้าออกมาร้านนี้ร้านนี้ผลไม้เพื่อสุขภาพ
เมนต์มาแล้วก็ไปเข้าแล้วกดแชร์เลย
เฮ้ยเอานี้ลูกนึงพี่ยาประเดิม
เปิดแล้วก็
พี่ยาชอบกิน ผ่าเลยผ่าเลย ผ่าเลยเอาลูกนึง ไอ้เนี่ยอันเนี้ยผ่าเลยชอบกิน ชอบกินผ่าให้ดูเลยผ่าให้ดูเลยลูกไหนลูกนี้นะ
นี่สู้ๆนะครับ คุณโอ๊ตแตวพี่เอกจะคิดสั้นนะสู้ๆนะ
เออพี่เอกสู้
ไม่ได้คิดสั้น เขาเรียกว่ากำลังบนกับ พี่มาร์คอยู่
ๆบ่นกับท้องฟ้า
พี่มาร์คไม่เห็น
พี่เอกบ่นกับทะเล
พี่มาร์คไม่เห็นใจเราอะ
ไม่ต้องเราเห็น
กันเราตอนนี้
โบโดนหมดอ่ะ โอ้ ป๊าดน่ากินมากเอาช้อนมาอยากกินอยากกิน ไม่ต้องมีช้อนก็ได้มั้ง
อันนั้นมันต้องเราต้องกินตรงไหน กินตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยร่อนเลยเนี่ย
ร่อนเลยร่อนเลยร่อนเลย ออกมาเดี๋ยวพี่ยาจะชิม นี่น่ากินมากเลยอ่ะ อะโวคาโดอะโวคาโด
สวัสดีน้องใบเตยสวัสดี
อะโวคาโดน่ากินน่ากิน
สวัสดี คุณโอ๊ตนะครับ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน เนี่ยคน700ไปนู่นหมดแล้ว
ไม่ให้ผมเหลือผมมีอยู่200อีกอย่าง
ก็นี่ไงเหลือ400แล้วเนี่ย
อันนั้นที่ไหนเพจหรืออะไรครับ
เพจเพจเพจ มา เดี๋ยวพี่ยาจะชิมให้ดูนะ
สวัสดีคุณเอ๋ครับผม
เดี๋ยวพี่ยาจะกินให้ดูนะว่ามันอร่อยขนาดไหนเพราะพี่ยาชอบกินอะโวคาโด
อร่อยไหมเอก แต่ว่าระดับหนึ่ง
อร่อยมาก
แต่ว่า มันยัง ระดับหนึ่ง
อร่อยอร่อยอร่อย
ก็ที่ไม่มาที่เขาไปทำงาน
แต่ว่า ฝากไว้ก่อน
สวยครับมีอะไรครับ
เอาไปไปไป ตื่นต่อ อันนี้มีถั่วต้ม อันนี้ลูกอะไรลูกอะไร นี่ อันนี้ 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 ดูร้านนี้นะ ไปร้านอื่นต่อ เอาแม่ค้าไม่อยู่ร้านนี้ผ่านไปก่อน แม่ค้าไม่อยู่นะร้านนี้จัดร้านยังไม่เสร็จ
ฝั่งนี้ครับปลาทู
ปลาทู ปลาทูนึ่ง
ปลาทูตัวใหญ่มากเลยครับ
เจ๊ปัทมาโอ้โหดูตัวดินี่กล่องเท่าไหร่
100 เดียวค่ะ
100 เดียว
ตอนนี้ปลาทูล่าสุดกี่กิโล
โอ้
อันนี้มัน3 ตัวโล
ไม่พี่ป้าตะกี้กิโลแล้วครับ
อันนี้เหรอ
อ๋อ
ลดให้โลนึง เกินร้อยเกินร้อย
นี่
สาวน้อย100 โล
ปลาทูแพ็คละ100 ป๊าดดูตัวปลาทูดิ
อะโวคาโดอะโวคาโดโลเท่าไหร่ครับ
แพ็คละ100หนูเอานี้ออกเร็วหนูเอานี้ออกเลยวางตรงนี้เร็ว นี่เขาเห็นเลย
สุ
แพ็คละ 100เดียว
อะไรล่ะอยากไปขายเคบับ
ร้อยเดียว ตัวสามตัว
ลองมาคุยกับพี่ส่งเนาะ
สามตัวสามตัวโลห้าตัวโลสามตัวห้าตัวโล
ลองมาติดต่อพี่ส่ง
โอ้แพ็คละ100เดียวใหญ่พอๆกับแม่ค้าเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าว่าใหญ่แล้วปลา
สู้ได้สู้ได้
ทูใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เนาะ
ใช่
แพ็คละ100แพ็คละ100นู่นดูร้านข้าวแกงคนเริ่มมาแล้วไป ร้านนี้ยังไม่ได้ตั้งร้านนะยังไม่ตั้งร้านนะร้านนี้
ร้านนี้มาสาย
ใครมาก่อนได้เงินก่อนตลาดนี้นะ ใครมาก่อนได้เงินก่อนเอามาร้านนี้
ปอเปี๊ยะสดค่ะ เดินได้นะคะ
กล่องละ
กล่องละ25 บาทค่ะแบบนี้กล่องละ25
หนูยกมาดูเลยลูก
บาท
น่ากินมากอันนี้เป็นเชฟโรงเรียนเอ้ย
นี่โรงแรมครับ
เชฟโรงแรมเก่านะ อันนี้รับรองสะอาดปลอดภัยแน่นอน
ด้านนี้ละ40 บาทกล่องละ40 บาทสามกล่อง100ค่ะเป็นปอเปี๊ยะสดมีขาหมูมีขา
อันนี้
ใครมานะ
โลอยู่ข้างในนะ
ขายดีไหม
ขายได้เรื่อยๆค่ะขายดีเหมือนกัน
ขายดีเหมือนกันนะ
มาวันนี้วันหยุด
มาหาน้องเขาเลยนะน้องเขาดูจัดร้านดูดีมาก จัดร้านดูสะอาดสะอ้านมากเลยมาดูดีนะโอ้โห ทุกอย่างนี่ปิดหมดเลย นี่ปิดหมดเลยเนี่ย รู้เลยว่าเป็นเชฟเก่านะเนี่ยจัดร้านดูดีดูสวยมากเลย พร้อมขาย